สวัสดีท่านผู้ชมนะผมก็กลับมากับ Warcraft 3นะฮะในรูปแบบ Bleach One Piece 13.0 นะฮะ โอเคก็จากคราวที่แล้วเราเล่นโดฟามิงโกไปนะครับผม โอเควันนี้เราจะมา เล่นตัวละครตัวที่ผมอยากลองเล่นนะแล้วก็เป็นตัวละครที่รู้สึกบทจะเด่นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะแซงกลุ่มหมวกฟางไปแล้วนะครับกับตัวละครตัวนี้เลยครับ มาแชลดีทีสนะฮะหรือสี่จักรพรรดิหนวดดำนะครับผม นะฮะ โอเคผู้ช่วยฝั่งผมนะครับมีบุ๊กนะครับผมแล้วก็อิจิโกะฝั่งตรงข้ามนะครับมีอิจิโกะกับอิซึกายะนะครับผม ไปเราลุยเลยดีกว่า
I stand for the light.
Why have I been which way?
ก็
Justice shall be done.
ตอนนี้ถ้าใครได้ดูเกี่ยวกับพวกบีดวันบีดเอ้ยไม่ใช่บีดดิ ได้ดูเกี่ยวกับวันพีซนะฮะก็จะรู้กันว่าตอนนี้หนวดดำนี่ เริ่มที่จะมีบทขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะสำหรับหลังจากจบเหตุการณ์ที่ วาโนะนะครับผม skill แรกนะครับเป็น Liberation นะฮะ ไปเราลุย skill ติดตัวนะครับเป็นDarkness Screen นะครับผม นะฮะก็แบ็คหนวดดำจะมีอัตราการโจมตี chain 20% นะครับผม ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดล่าสุดนี้น่าจะสู้กับรออยู่นะครับสำหรับหนวดดำนะฮะ ก็ ผมหวั่นใจนะว่ากลัวรอจะโดนชิงพลังไปหรือเปล่านะฮะเพราะว่าตอนนี้ เราจะเห็นได้ชัดแล้วว่า หนวดดำเนี่ย โดนรับการโจมตีของรอซะส่วนใหญ่นะฮะ skill 2นะครับเป็นคุโรซูนะครับผม นะฮะ ก็ยังไม่ชัวร์นะว่า รอจะชนะหนวดดำได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่า ถึงแม้ว่าจะผ่านการต่อสู้กับบิ๊กมัมมาก็ตามแต่นะฮะแต่ว่าหนวดดำนี่ก็ ผมว่ามันต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นนะฮะไม่งั้นเอสไม่น่าจะแพ้หนวดดำได้ง่ายๆแบบนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นกันตอนต่อไปนะในวันพีซว่า จะเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่า ผมก็บอกไม่ถูกอะ เราก็กลัวเหมือนกันนะกลัวว่ารอจะโดน กลัวจะโดนเล่นงานนะเพราะว่า ในกลุ่มของรอเนี่ยก็มีรอคนเดียวนะที่ตึงมือจัดๆนะผมถึงแม้ว่า สมาชิกคนอื่นจะดูแบบ พอพึ่งพาอะไรได้นะฮะแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบเหมือนโซโลกับซันจิสักเท่าไหร่นะครับผม ไปเราลุยกันต่อ skill 2นะครับเป็น skill คล้ายๆกับ Black Hole นะเป็นการดึงคู่ต่อสู้เข้ามาในระยะประชิดนะครับผม มันก็ถือว่าเป็น skill ที่แรงใช้ได้แหละนะครับผมแต่ว่ามันเป็น skill ที่เอาไว้ใช้แบบตอน PVP ซะมากกว่านะครับผม อีกนิดนึงอีกนิดนึง
I'll consume the living and the
ได้ skill 3แล้วนะครับ skill 3นะครับชื่อ Black Hole นะครับผม หลุมดำเรามาแล้ว
By Nerub.
I'm all geared up.
I have heard the summons.
ไป
I'll consume the living and the
ตอนนี้ก็ ยังไม่มีการ อะไรกันสักเท่าไหร่นะฮะมีแต่ฝั่งเรานะฮะที่เป็นบุ๊กฆ่า ไปได้1ตัวแล้วนะฮะ โอเคหลุมดำครับ โอ้
Kinky.
แรงใช้ได้นะ
I'll see to it. I'll consume the living and the dead. Feel the venom.
จะว่าไปตอนนี้นี่หนวดดำนี่ก็เหมือนแบบว่า ใช้วิธีการแบบโจรสลัดสมคำล่ำลือเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็ลักพาตัว พุดดิ้งมานะฮะลูกสาวบิ๊กมัมนะฮะคู่มั่นซันจิเก่านะครับผม ซึ่งแน่นอนครับว่าในอนาคตเนี่ย ตัวของพุดดิ้งเนี่ยก็น่าจะมีบทบาทในอนาคตนะฮะเพราะว่า ตอนนี้ตาที่3ของเธอก็ตื่นแล้วนะฮะซึ่งเขาล่ำลือกันว่าไอ ตาคู่เนี้ยไอตาดวงตาที่3 ของใครนะ
By Nerub.
ของพุดดิ้งเนี่ยมันตื่นขึ้นนะฮะแล้วเลยเราจะทำให้เห็นว่า พลังต่างๆที่อยู่ในตัวของ พุดดิ้งเนี่ย สามารถอ่านโพเนกีฟได้หรือเปล่านะครับ โอเค เป็นตัวผมกับอิซึกายะนะฮะ
Indubitably.
ไหม
Insufficient mana.
ไหวไหม เรียบร้อยฮะแม่งนึกว่าจะตายซะแล้วนะครับ
By Nerub.
You brought me back.
โอเคไป
My might cannot be matched.
แต่เหมือนอิซึกายะจะฆ่าบุ๊กไปแล้วนะฮะ
I'll consume the living and the dead.
ไป ตัวข้าง ล่างอิซึกายะนี่ว่ะ เล่นแม่ง เลยแล้วกัน
I'll see to it. I'll consume the living and the dead.
รีเบเลชั่นไปหนึ่งที ตอนนี้เป็นเวอร์ชั่นที่หนวดดำมีแต่พลังความมืดนะฮะมันยังไม่ค่อยจะมีพลังสั่นสะเทือนเท่าไหร่นะครับ
Oblivion awaits.
จิโกะ สักหน่อยดิ Liberation แล้วก็ Black Hole ใส่แม่งเลยครับ แม่ง last shot กูไอ้ บุ๊กไอ้เหี้ย มาดิมาดิ เราจะไหวหรือเปล่าวะ โอ้ย skill เราไม่มีด้วยนะฮะเราต้องเน้นความถึกเป็นหลักเลย แม่ง last shot ทุกอันทุกตัวจริงๆแม่งเอ้ย เมื่อกี้อุตส่าห์ใช้ Liberation เลยนะฮะไอ้เหี้ยบุ๊กแม่ง คาบไปแดกแล้ว พูดถึงการต่อสู้ระหว่างลอกับหนวดดำนะฮะผมก็ไม่คิดว่าลอจะสามารถที่จะจัดการหนวดดำได้ถึงขั้นนั้นเลยนะแบบว่า คือเราต้องเข้าใจหรอกว่าหนวดดำอ่ะมันรับ damage รับการโจมตีเนี่ยหนักหนากว่า คนทั่วไปถึง2เท่านะฮะเพราะว่า พลังความมืดอ่ะ มันถึงแม้ว่าจะแบบว่าเป็นพลังที่แบบว่าสามารถจัดการสายโลเกียได้ทั้งหมดก็จริงนะฮะ แต่ว่าในทางกลับกันอ่ะมันก็จะสามารถที่จะรับ damage ได้มากกว่าคนทั่วไปถึง2เท่านะครับผม นะฮะ เราจะเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีที่โดนเอสโจมตีก็ตามหรือว่าเป็นการโจมตีที่แบบโดนลูฟี่โจมตีก็ตามเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดว่าเขาเนี่ยเลือดออกเยอะมากนะครับผมแต่ว่า ในทางกลับกันเนี่ยเขาก็สามารถที่จะโจมตีศัตรูได้แบบ เจ็บถึงแก่นแท้เลยนะฮะสังเกตอย่างตอนที่ใน Impel Down เนี่ยที่ต่อยกับลูฟี่เนี่ย จับลูฟี่หัวกระแทกพื้นทีเนี่ย ลูฟี่เลือดพุ่งเลยนะผมถึงขั้นแบบเขาข้างในตกใจเลยว่าเอ้ย ลูฟี่เป็นยางนะเว้ยโดนตีกายภาพนี่มันก็ไม่น่าจะถึงขั้นที่แบบว่าเลือดออกอะไรขนาดนั้นเลยนะฮะ นะครับมันก็อยู่ที่ความอึดด้วยนะความอึดของแต่ละตัวด้วยนะอย่างหนวดดำเนี่ย เราเห็นแบบว่ามันเลือดออกเยอะอะไรเยอะเนี่ยแต่เราก็จะเห็นได้ชัดนะฮะว่า อย่างหนวดดำเนี่ยถึงแม้จะเลือดออกแบบสาหัสเนี่ยแต่เขาก็มีพลังโจมตีที่สูงนะฮะแล้วก็ มีพลังฟื้นฟูที่เร็วมากนะครับผม เราก็ยังไม่ชัวร์นะว่าในอนาคตเนี่ย ชิบหายไปก่อนเหี้ยไม่ทันตาย50
From the depths I
โอเค skill 2 skill 4มาพอดีนะครับ
The engine's running.
เดี๋ยวซื้อของแป๊บมา
My might
skill 4นะครับ Dark Matter นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะ โอ้ยเดี๋ยวไว้ลองตอน duel เลยดีกว่า เดี๋ยวลองไว้ตอน PVP เลยนะฮะ
I'll see to it.
จะได้ใช้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย มานี่
By Neru.
แม่งเอ้ยแย่งกูอีกดีนะได้มาตัวหนึ่ง <coughs> โอ้ดีนะเมื่อกี้เกือบจะใช้ Black Hole แล้วนะครับ
Indubitably.
โอเค duel แล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เป็นแม่งเอ้ยเป็นบุ๊กกับอิซึกายะนะ นึกว่าจะเป็นเราไง บุ๊กเป็นไงบุ๊กเอาไงมันมี skill คืนชีพนะฮะของบุ๊กผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ไปหรือยังนะ แต่ถ้ายังไม่ใช้เนี่ยแล้วยืนจ้องหน้ากันแบบเฉยๆเนี่ยก็ แม่งมันเดินไปนู่นแล้ว แม่งถ้ามันไม่ตีกันก็ ถ้าสกอร์อย่างนี้ก็จะเป็นฝั่งเราชนะนะฮะเพราะว่า ฝั่งบุ๊ก มันจะเลือดเยอะกว่านะครับผม โอเคเรียบร้อยครับชนะไป เลยไม่ได้ใช้ skill 4เลย โอเคไหนๆก็ไหนๆละขอใช้สักทีแล้วกันนะฮะ ไอ้เหี้ยมันต้องใช้กับ เป้าหมายนะครับ ลองกับมึงอะไรอิจิโกะ
Consume the living and the dead.
มา โอ้ โห ไอ้เหี้ยเพิ่งรู้ว่า Dark Matter แม่งโหดขนาดนี้เลยนะฮะ
Insufficient mana.
เรียบร้อยไปเลย
Raid.
โอเคเดี๋ยวไงผมขอตัดแป๊บนึงแล้วผมเดี๋ยวไว้เจอกันตอนมี skill ulti นะฮะโอเคฮะผมก็เล่นมันจนได้ skill ulti แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรา ขอจัดการอีกที่นี้ก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันนะครับ นั่นแหละฮะ ไม่รู้ว่าไม่ได้เล่นนานแล้วอัดอั้นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ สกอร์เลยเห็นอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปนะครับ skill ulti นะครับชื่อ C เคิร์กนะครับผมหรือ มัดอัดกระแทกนะครับผม นี่ไงเจอหน่อย นะผมเข้าใจผิดไปเองนะนึกว่ามันมีแต่ผลความมืดนะฮะความจริงแล้วแม่งมีผลสั่นสะเทือนของหนวดขาวด้วยนะครับผม
I'll see to it.
ตอนนี้ก็ ต้องบอกว่ามัน skill มันเป็น skill ulti เดียวของหนวดขาวนะครับที่หนวดดำใช้นะที่เหลือมันจะเป็น skill สายความมืดซะส่วนใหญ่นะฮะ พวก Black Hole Liberation Dark Matter อะไรพวกนี้นะครับผมเพราะว่าพวกนั้นเป็นสายโลเกียความมืดหมดนะฮะ แล้วสักหน่อยวะ แม่ง Dark Matter นี่ถ้าเฟี้ยงโดนจริงๆเนี่ยแม่งดูดพลังชีวิตเยอะพอสมควรเลยนะฮะ สำหรับ skill 4นะ
I'll see to it.
ไปลุย
Oblivion awaits. I'll consume
ลากแม่งมาคุยดิ
and the dead.
มานี่ รู้สึกว่าแม่งไอ้ท่าคุโรซูอะไรเนี่ยแม่ง ท่าที่มัน วังวนความมืดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แม่งแรงเหมือนกันนะท่าที่มันดึงตัวเข้ามาเนี่ยนะฮะ แล้วแม่งก็คือถ้าในเรื่องวันพีซเนี่ยไม่ว่าหนวดดำจะจับใครเนี่ย คนคนนั้นจะกลายเป็นแบบคนที่ไม่มีพลังพิเศษเลยนะก็คือเหมือนกับก็ เป็นคนธรรมดาเลยนะครับผมสังเกตอย่าง เอสแฮนค็อกหรือลูฟี่เนี่ย ทันทีที่เขาโดนจับตัวเนี่ยเขาจะไม่สามารถใช้พลังพิเศษได้นะครับผม แต่ก็ในทางกลับกันนะถ้าหนวดดำไปสู้กับคนที่ไม่มีพลังพิเศษอย่างแชงค์ หรืออย่างพวกโซโลเนี่ย หนวดดำก็มีโอกาสที่จะโดนกระทืบ ยับเหมือนกันนะ เพราะว่าพลังแห่งความมืดเนี่ยมันจะใช้ได้ผลกับพวกที่มีพลังปีศาจอยู่ในตัวนะครับแต่ว่ามันจะไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะไม่สามารถที่จะใช้กับพวกที่ไม่มีพลังพิเศษนะคือ ใช้กับคนที่มีฮาคิธรรมดาหรือฮาคิราชันทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ผลนะครับผม ก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตกันดีๆจริงๆเนี่ยอย่างที่ไคโดเขาพูดไปนะครับผมก็จะรู้ว่า ฮาคิคือทุกสิ่งบนโลกใบนี้แล้วนะครับผมยิ่งเรามีฮาคิที่แข็งแกร่งมากเท่าไหร่เนี่ย เราก็จะสามารถที่จะแบบว่าผลปีศาจเนี่ยแทบจะไม่ระคายเคืองได้เลยนะฮะ
Kinky.
<coughs> พูดถึงผลปีศาจ ผมนึกถึงลอว่ะผมนึกถึงลอตอนที่กำลังหลบหนีจากการจับกลุ่มของหนวดขาวไอ้หนวดดำนะฮะ เพราะว่าเราจะเห็นได้ชัด เลยว่าการที่ เขาโดนพลังของฝั่งลูกเรือของหนวดดำเล่นงานไอ้พลังเชื้อโรคอะนะครับผม การทำที่ทำให้ลอกลายเป็นผู้หญิงแล้วก็ไปติดลูกเรือคนอื่นทำให้กลายเป็นผู้หญิงด้วยนะ ไม่ใช่ว่าผมจะดู service ตรงนั้นนะ ผมสังเกตว่าลอเนี่ยมันสามารถใช้ฮาคิควบคุมพลังภายในของตัวเองได้นะ อย่างเช่นการที่ตัวเองกลายเป็นเพศหญิงแล้วก็ใช้ฮาคิข่มเนี่ยมันทำให้ตัวเองกลับมาเป็นสภาพเดิมได้เนี่ยก็ถือว่า ฮาคิของลอเนี่ยก็อยู่ในระดับที่สูงพอสมควรเลยนะครับผม ผมไม่มั่นใจว่า ลอนี่จะมีฮาคิราชันหรือเปล่านะแต่ว่า ขึ้นชื่อว่าตระกูลดีเหมือนกันนะผมว่ามันน่าจะมีเหมือนกันแหละนะครับผม กูจะเอาอะไรกูลืมเลย
You brought me back. Care for a cocktail?
น่าจะออกเกาะฟ้าได้แล้วนะ โอเค
My might cannot be matched.
แค่นี้ก็เสือติดปีกแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะ ตีมั่วตีมั่วตีมั่วโดน Black Hole Black Hole นี่รู้สึกว่าเหมือนจะเป็น skill ไว้ตึงคู่ต่อสู้นะมันไม่ได้เป็น skill ที่ไว้ แบบทำให้เกิด damage อะไรสักเท่าไหร่นะครับผม แม่งเอ้ยพอกูจะฆ่าได้มึงก็มาล้านไอ้บุ๊กไอ้เหี้ย โอ้ยโดน
I'll see to it.
มานี่อิซึกายะ
I'll consume the living and the
โอ้ยโดนลุมโดนลุมโดนลุมแม่ง skill ไม่พร้อมนะครับ ดาเมเทอร์ อย่างน้อยมึงกับกูก็ต้องตายด้วยกันแหละ อย่างน้อยก็ฆ่าอิซึกายะได้ฮะอิซึกายะก็ฆ่าผมได้เหมือนกัน
I'll see to it.
ไหนดูสิ กูไม่ให้มึงแล้วไอ้บุ๊กไอ้เหี้ยแม่งแย่งกูตลอดไอ้หอยรอด เฮ้ยไอ้อิจิโกะมันอยู่ในร่างนั้นฮะ อยู่ในร่างนั้นเหรอ ได้ไหมได้ไหมได้ โอเคครับเยอะๆอย่างนี้ ขอสักทีวะ เจอพลังสั่นสะเทือนเข้าไป ตอนนี้กำลัง top form นะครับผม
Indubitably. Kinky. Feel the venom of Nerub.
Liberation ปลดปล่อยฮะ โอเคเดี๋ยวไงผมขอตัดอีกทีนะผมเดี๋ยวไว้เจอกันตอนใกล้จบเกมเลยกันแล้วกันนะครับ โอเคฮะผมก็เล่นมาจะจบแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นฝ่ายไหนที่ชนะนะครับ ดูว่าจะมีการพลิกล็อกหรือเปล่านะฮะผมจะไม่เปิดสกอร์ให้ดูด้วยนะครับผม
Might cannot be matched.
โหดใช่แล้วฮะ
I'll see to it.
ใช้ skill ผิดทาง วังวนความมืด Dark Hole เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ skill Dark Hole เนี่ยดูเหมือนว่า ถ้าเราใช้ skill นี้นะครับแล้วถ้ามีศัตรูโจมตีเข้ามาด้วย skill อื่นเนี่ยมันจะดูดพลังโจมตีเข้าไปด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะสังเกตที่ผม ใช้ skill ไปปุ๊บแล้วมีคนมีอิจิโกะใช้ไอเกซึงาเทนโซมาเนี่ยดูเหมือนว่าผมจะไม่ได้รับ damage ด้วยนะครับผมดูเหมือนว่า Dark Hole เนี่ยจะดูดกลืนพลัง skill ของฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับผมอันนี้ไม่ชัวร์นะว่าจริงหรือเปล่านะครับ ก็ถ้ามีใครรู้ก็ลองคอมเมนต์มาคุยดูแล้วกันนะครับเพราะว่า ทันทีที่ผมลองใช้ skill เนี่ย แล้วมีศัตรูใช้ skill สวนมาเนี่ยใส่ Dark Hole เนี่ย Dark Hole จะดูดกลืนพลังนั้นไปเลยนะครับผม อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าจริงหรือเปล่านะฮะ ไหนๆก็ตังเหลือแล้วมีเป็นหมื่นแล้วนะฮะ
You brought me back.
ซื้อของซะหน่อย แล้วก็ นี่โอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้
I serve only the
แน่นๆฮะตอนนี้ชุดแน่นๆเลย
I'll see to it.
ไปทำอะไรกันตรงนั้นวะ เจอท่านี้หน่อย เรียบร้อยครับเจอสึนามิ ซัดอิจิโกะหายไปเลยนะฮะ ที่มึงเนี่ย Dark Matter ไอ้เหี้ยแม่ง Dark Matter แม่งมันดูดแบบมันสูบพลังชีวิตจริงนะท่านผู้ชมครับมันสูบแบบเหมือนดูดน้ำอ่ะดูดปุ๊บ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 แล้วแม่งพลังชีวิตแม่งคือแบบ ถ้าพลังเลือด strength ไม่เยอะจริงๆเนี่ย แล้วเป็นสายพวก INT พวก AGI เนี่ยผมว่าน่าจะเจ็บหนักเลยนะครับผม
I'll see to it.
ไปลุยต่อ
Kinky.
จะไปไหน นี่ เนี่ยท่าเนี้ยที่ผมบอกที่เป็น Dark Hole เนี่ยนะถ้ามีคนโจมตีมาใส่เราเนี่ยเราจะไม่ได้รับ damage นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ
My might cannot be matched.
ไปไหนวะ มันหายไปไหนวะ มา โดนแล้วก็ระเบิดครับ สุดท้ายแล้วโดนเกสึงะเทนโซ ต้องเรียกว่าเลือดแทบจะไม่ขยับเลยนะเพราะว่าผมมีทั้งดูดเลือดใหญ่ทั้งเกาะฟ้าทั้ง buff แดงนะครับผม buff แดงนี่ก็เพิ่มความโจมตีให้เร็วขึ้นนะฮะ เกาะฟ้าหรือแม็กมิลเลียนนี่ก็เพิ่มความถึกนะครับผมแล้วก็ ดูดเลือดใหญ่อย่างซิลเวอร์เฮมนี่ก็ดูดแบบ steal เลือดแบบรัวๆเลยนะครับผม เรียบร้อยจบเกมเมื่อกี้น่าจะเป็นไอ้บูที่ได้ skill ไปได้สกอร์ไปนะฮะ เรียบร้อยไป ตั้งแต่เล่นมาก็เพิ่งสังเกตนะว่าฝั่งผมเป็นฝั่งวันพีทั้งทีมนะแล้วฝั่งนู้นเป็นฝั่งบีดทั้งทีมนะฮะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับหนวดดำนะครับผมในเวอร์ชั่น B One Piece 3.0 นะฮะก็ไม่มีอะไรพลิกล็อกมากนะครับผม ก็ต้องบอกว่า <coughs> ตัวของหนวดดำเนี่ยผมว่าในองค์สุดท้ายเนี่ยผมว่าน่าจะมีบทบาทเยอะพอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่า วีรกรรมแรกที่ทำไปหลังจากจบวาโนะเนี่ยคือไปหาเรื่องแฮนค็อกนะครับผมไปหาเรื่องที่เกาะโบอานะครับผม แต่ว่าก็โดนเลลลี่มายับยั้งศึกไปนะครับผมแล้วก็ ต่อมาก็มาเจอกับลอนะครับผมก็มีการต่อสู้กันอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ ถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนี้ถ้าทางกลุ่มหนวดดำเนี่ยจะจับโคบี้นะครับผมแล้วก็จับ พุดดิ้งไปนะครับผมก็ซึ่งสองคนเนี้ยมันก็เป็นกำลัง เป็นเหมือนเป็นบุคคลที่อยู่ เป็นบุคคลสำคัญของแต่ละองค์กรนะฮะอย่างโคบี้ก็เป็นคนของกองทัพเรือนะครับผมแล้วก็ ฝั่งพุดดิ้งก็จะเป็นตัวละครเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ผมไม่แน่ใจนะว่าที่พุดดิ้งพูดมาว่าบิ๊กมัมตายเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับผม แต่แบบว่าเขาพูดมาถึงขั้นนี้ว่าถ้าหมาม้ายังไม่ตายพวกแกไม่น่ารอดนะฮะ ก็ผมว่าน่าจะตายจริงนะสำหรับบิ๊กมัมนะผมเพราะว่า อยู่มาจนแบบว่า เป็นตำนานมาแล้วนะผมก็อาจจะโดนโค่นแล้วก็ไอ้นั่นเลยนะผม แต่ก็ ผมคิดว่าบิ๊กมัมน่าจะตายง่ายไปหน่อยหรือเปล่านะฮะเพราะว่าด้วยคำว่า ผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับผมก็ไม่น่าจะตายง่ายๆอะไรอย่างนี้นะฮะสำหรับบิ๊กมัมนะผม โอเคก็ เราต้องมาดูต่อไปนะว่าบิ๊กมัมไอ้หนวดดำ <laughs> พูดผิด หนวดดำจะไปสร้างวีรกรรมอะไรไว้อีกนะฮะเพราะว่า ผมว่านะการต่อสู้ระหว่างลอกับหนวดดำเนี่ยผมว่าลอน่าจะ ไม่น่าจะชนะหนวดดำได้ง่ายๆนะฮะเพราะว่าหนวดดำเนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่าการใช้การโจมตีประมาณนี้นะผม เราต้องเรามารอลุ้นกันในอนาคตนะว่า ลอกับหนวดดำเนี่ย จะโหดขนาดไอ้ลอกับหนวดดำเนี่ยการต่อสู้มันจะจบลงทางไหนนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะก็หวังว่าจะชอบและสนุกกันนะฮะ เดี๋ยวนี้ผมอาจจะลงคลิป ตามพื้นฐานนะสัปดาห์ละคลิปนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะฮะ ก็ถ้ามันมีสัปดาห์ไหนที่ลง2คลิปก็ถือว่าโอเคไปกันแล้วกันนะครับผมก็ตามระยะเวลาที่ว่างไม่ว่างนะครับผมก็ ขออภัยท่านผู้ชมไว้ล่วงหน้าด้วยกันแล้วกันนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยกันแล้วกันนะฮะ อากาศมันก็แปลกๆนะเดี๋ยวฝนเดี๋ยวอยู่ดีเช้าๆแม่งฝนตกเฉยเลยนะครับผม โอเคไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ